สำหรับพระเอกดังจงอิลอูหลังรถปอร์เช่คันหรูเจอมือดีขีดข่วนจนเป็นรอย แถมคนทางยังหนีไปโดยไม่ขอโทษ ถึงแม้ว่าจะโกรธแค่ไหนแต่จงอิลอูก็มีรีแอคกับเรื่องนี้แบบนี้ ซึ่งพระเอกคนดังกล่าวได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมของเขา และก็ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ผมสงสัยว่าคนที่ขูดรถของคนอื่นแล้วจากไปรู้สึกอย่างไร พบสิ่งนี้ขณะกำลังล้างรถ ซึ่งจากภาพที่พระเอกดังโพสต์ได้ให้เห็นเป็นรอยขีดข่วนที่ยาวและชัดเจน ใกล้กับล้อรถของรถปอร์เช่ จงอิลอูต้องอารมณ์เสียจากรอยขีดข่วน แต่เขาไม่ได้ตำหนิคนที่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนและจากไปโดยไม่ขอโทษ แต่เขาตอบสนองอย่างเยือกเย็นด้วยข้อความว่า ฉันจะต้องทาสีมัน ซึ่งทัศนคติดีๆของเขาก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตไม่น้อย อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าแฟนๆบางส่วนอยากให้พระเอกดังแจ้งความเอาผิดมือดีรายนี้ให้เข็ด ซึ่งตามกฎหมายของประเทศเกาหลีใต้บุคคลที่ทำลายทรัพย์สินเสียหาย หลังจากทำลายรถยนต์ที่จอดอยู่หรือว่าอยู่อาจถูกปรับเงินสูงถึง 200,000 วอน ในขณะเดียวกันจงอิลอูได้แสดงในภาพยนตร์เรื่อง Highway Family ซึ่งจะออกฉายเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา